พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพ พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีที่สวนลุมนะครับ พี่น้องที่อยู่เวทีกองทัพธรรม พี่น้องที่อยู่เวทีแจ้งวัฒนะ รวมตลอดถึงพี่น้องที่ติดตามทางโทรทัศน์อยู่ทางบ้านนะครับที่ต่างจังหวัดและต่างประเทศ ขึ้นมาเวทีวันนี้ครับบรรยากาศที่สวนลุม บอกได้เลยครับว่าเป็นบรรยากาศที่ หน้าตาของพี่น้องประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างมีความสุข และบรรยากาศวันนี้ครับไม่มีแดดเลยทั้งวันครับอากาศดีมากครับบรรยากาศสวนลุมน่ามานั่งมากที่สุดครับวันนี้ครับ ส่งข่าวบอกพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้ายังเดินทางกันมาทันสำหรับคืนนี้ ไม่ควรพลาดมาติดตามการปราศัยของลุงกำนันสุเทพ ซึ่งจะออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆในวันนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมเข้าใจว่าพี่น้องทั่วประเทศนะครับรวมทั้งพี่น้องทั่วโลกแหละครับ ได้ติดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว และอย่างที่คุณสำราญว่าแล้วครับ เราสะสมชัยชนะมาโดยตลอด เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเรามาทีละก้าวและกินข้าวทีละคำคำที่เพิ่งกินเสร็จวันนี้กินยิ่งลักษณ์ไปเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ เดินวันแรกมาด้วยหลักของนิติรัฐและนิติธรรม เราประชาชนยืนยันตลอดครับ การปกครองบ้านเมืองต้องไปเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ผู้บริหารบ้านเมืองสภาองค์กรต่างๆต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสอง ต้องบริหารบ้านเมืองด้วยความเป็นนิติธรรม เราคัดค้านสภาทาส ซึ่งออกกฎหมายทำลายหลักนิติธรรมและทำลายหลักนิติรัฐ ชัยชนะก้าวแรกของประชาชนครับ เราทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดคนโกงยุติโดยสิ้นเชิงด้วยมือประชาชนครับพี่น้อง เราเรียกร้องให้สภาขี้ข้า รับผิดชอบต่อการทำลายหลักนิติธรรมในการออกกฎหมาย รัฐบาลดื้อด้านครับ และวันที่เราตัดสินใจเคลื่อนขบวนเมื่อวันที่เก้าธันวาคมเช้าวันนั้นนางสาวดอกไม้ก็ประกาศยุบสภาฆ่าสภาทาสลงทันทีครับพี่น้อง หกเดือนเต็มๆของการต่อสู้ วันนี้ เป็นบทพิสูจน์ครับว่ามวลมหาประชาชน เดินอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและกติกา เราเป็นคนรักษาความเป็นนิติรัฐบ้านเมืองที่มีกฎหมาย เรารักษาความเป็นนิติธรรมของบ้านเมืองนี้ และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ ท่านก็ได้เขียนถึงการทำลายหลักนิติธรรมของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร การโยกย้ายกลั่นแกล้งข้าราชการ โดยเห็นแก่ประโยชน์ตน มากกว่าประโยชน์สาธารณะ เป็นการทำลายหลักนิติธรรมในการบริหารบ้านเมืองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราสามทันทีครับ ผลของมันวันนี้ครับ บอกกับพี่น้องได้เลยครับว่า กำลังมึนกันทั้งแผ่นดิน โดยเฉพาะพวกที่แกล้งมึนมากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยครับ เพื่อไทยมึนที่สุดครับวันนี้ และก็โดยสันดานเป็นเหมือนเดิมอีกครับ กลุ่มพวกเสื้อแดงประกาศหน้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับไม่รับศาลอีกแล้วครับ ตั้งแต่พี่มัน มาถึงมันมาถึงพวกมันทุกเรื่อง ศาลตัดสินวันไหนไม่เคยยอมรับคำวินิจฉัยของศาล และตั้งแต่วันนี้ครับถือในใจได้เลยครับ ประเทศนี้ ไม่มีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่นั่งอยู่นั่งเป็นเพื่อนปลัดกระทรวงเท่านั้นเองครับไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐบาลแล้วครับพี่น้อง ความหน้าด้านของมันครับ ศาลตัดสินเสร็จบ่ายสองโมง บ่ายสามโมงประชุมคณะรัฐมนตรีที่เหลือยี่สิบห้าคน แล้วก็มีมติซึ่งขัดต่อกฎหมายอีกครับ มีมติตั้งนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลขึ้นรักษาการนายกรัฐมนตรีถามว่ามันเอาอำนาจตามกฎหมายข้อไหนครับมาตั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีครับพี่น้อง กฎหมายรัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรี มาจากการลงมติของสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถลงมติตั้งนายกรัฐมนตรีได้เด็ดขาดแต่มันกล้ากระทำครับพวกไม่เคารพกฎหมาย และที่สำคัญครับ ไอ้ตั้งนั่งเป็นหน้ารัฐมนตรีหน้าสลอนยี่สิบห้าคนเป็นได้ครับ รัฐมนตรีรักษาการ เพราะคุณสมบัติของคนเป็นนายกรัฐมนตรี กับคุณสมบัติของคนเป็นรัฐมนตรีแตกต่างกันครับ คนเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นได้เฉพาะคนที่เป็นสสเท่านั้นวันนี้ไม่มีสสไม่มีนายกครับ ไม่มีนายกแล้วครับ มันจะรักษาการก็รักษาการรองนายกรัฐมนตรี ไม่สามารถเผยอขึ้นมาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีรักษาการได้เด็ดขาดตั้งเมื่อไรเป็นนายกเถื่อนทันทีครับ เถื่อนทันทีครับ และก็ต้องเตือนไปครับ ไปถึงไอ้ธาริศเพ็งดิตนี่ขาประจำ เลขานุการสอรส เรียบร้อยหมดแล้วครับประธานสอรสเฉลิมอยู่บำรุงกลับไปอยู่วัดเรียบร้อยครับ ที่ปรึกษาสอรส ไอ้ปึ้งปลัดขิกเรียบร้อยนะครับกลับไปนั่งเหลาปลัดขิกที่บ้านแล้วครับ จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ลังควาน และก็ติดตามตั้งข้อหามวลมหาประชาชนตลอดวันนี้ดับสนิทครับไม่เหลือคนทำงานแม้แต่คนเดียวรีบกลับบ้านได้แล้วธาริตเพ็งดิต ที่แรกก็ทำท่าจะน่าสงสารครับ หลายคนโทรมาหาผมเจอหน้าผมก็นึกสงสารนางดอกไม้ นางดอกงิ้ว แต่พอศาลตัดสินเสร็จครับ บ่ายสามโมงสี่สิบเสื้อแดงประกาศไม่รับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ บ่ายสี่โมงสิบนาที นางดอกงิ้วออกมาแถลงในรายการโทรทัศน์ มันยังไม่รู้สึกตัวครับว่าตายไปแล้ว ยังเอาโต๊ะประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังเอาป้ายสำนักนายกรัฐมนตรีมายืนหลังการแถลงยังหลงว่าตัวเองเป็นนายกอยู่ครับพี่น้อง ยังหลงตัวเองอยู่ครับ แล้วก็ฝากบอกพี่น้องตำรวจด้วยครับ ที่ไปรักษาการอยู่สอรส ทุกคนหมดภารกิจแล้วครับหมดแล้วครับ กำลังกี่กองร้อยก็ตาม ที่รออยู่หน้าบ้านนางดอกงิ้วณวันนี้หมดนายกรัฐมนตรีแล้วถอยกำลังตำรวจกลับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปครับ ไม่เช่นนั้นถือว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหมดแล้วครับอำนาจของฝ่าย บริหารจบแล้วครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเกริ่นเบื้องต้นครับ และยังมีอีกหลายคนจะมาสรุปสถานการณ์ของคำพิพากษาวันนี้ให้กับพี่น้อง เชิญพี่น้องที่ติดตามโทรทัศน์อยู่ทางบ้านนะครับเดินทางมาที่นี่ คืนนี้เราจะได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดของสถานการณ์หลังจากศาลมีคำวินิจฉัย และก็เราก็รอด้วยความระทึกครับ มีข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นางสาวยิ่งลักษณ์และรัฐมนตรีเก้าคนพ้นจากตำแหน่งเก้าอี้ไปเรียบร้อยแล้วตอนบ่ายสองโมง วันพรุ่งนี้ปปช.อาจจะชี้มูลบรรดารัฐมนตรีที่ร่วมในโครงการจำนำข้าวว่ามีพฤติกรรมในการทุจริตคอร์รัปชันชี้มูลความผิดไปอีกชุดใหญ่ครับพี่น้อง ไปหมดแน่ๆครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนัดหมายของประชาชน ถึงวันชัยชนะ นัดหมายของพี่น้องประชาชนถึงวันเผด็จศึก เป็นวันที่พี่น้องประชาชนตัดสินใจกันแล้วทั้งแผ่นดิน เหลืออย่างเดียวต้องย้ำกันอีกทีครับ ส่งข่าวไปถึงพี่น้องข้าราชการ ทั้งในกระทรวงที่ไม่มีรัฐมนตรี และทั้งในกระทรวงที่เป็นรัฐมนตรีรักษาการ และอาจจะถูกปปช.ชี้มูลหยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ส่งข่าวถึงข้าราชการพลเรือนตำรวจและทหารทุกคนตัดสินใจได้แล้วครับ วันเผด็จศึก จะต้องเป็นวันของมวลมหาประชาชน เป็นวันของพี่น้องข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและพี่น้องรัฐวิสาหกิจทุกคนต้องออกมาพร้อมกันเพื่อจัดการกับระบบทักษิณและขี้ข้าที่เหลือทั้งหมดให้หมดจากแผ่นดิน แนวทางของพวกเราถูกต้องมาตลอดครับ พี่น้องปฏิเสธไม่หลงกลในเกมการเลือกตั้ง พี่น้องเสนอแนวทางปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง และวันนี้ครับ การปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งใกล้เข้ามาทุกขณะนับถอยหลังลุงกำนันประกาศนัดวันไหนเผด็จศึกวันนั้นเจอกันทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง ท่านที่มีโทรศัพท์นะครับ โทรหาญาติญาติที่เป็นพี่น้องข้าราชการทั้งหมดตัดสินใจได้นะครับ หมดเวลาสำหรับรัฐบาลทุจริตคอร์รัปชัน นางสาวยิ่งลักษณ์ขนาดศาลตัดสินไปหยกหยก ยังออกมาพูดหน้าตาเฉยครับว่าเป็นนายกสองปีเก้าเดือนสองวัน บริหารบ้านเมืองหวังให้บ้านเมือง ซื่อสัตย์สุจริตต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเต็มที่พูดออกมาได้กำลังจะโดนชี้มูลโกงจำนำข้าวอยู่แล้วพี่น้อง ศาลวินิจฉัยแล้วว่าโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี เพื่อเอื้อประโยชน์ญาติพี่น้อง มันยังมีหน้าด้านออกมาแถลงตอนสี่โมงว่าในชีวิตเป็นนายกไม่เคยเอื้อประโยชน์ใครตอแหลจนนาทีสุดท้าย เตรียมตัวเตรียมใจเจอกันวันเผด็จศึกครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ